สวัสดีค่ะพิญญาจากครัวปันสุขนะคะ ในวันสดใสแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นน้ำกระเจี๊ยบใบเตย วัตถุดิบง่ายๆนะคะ กระเจี๊ยบแห้งค่ะประมาณ 15 กรัม แล้วก็มีใบเตยทั้งหมดประมาณ 4-5 ใบนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ 15 กรัมเหมือนกัน วิธีทำง่ายๆนะคะ เราเตรียมน้ำนะคะ มาต้มจำนวนประมาณ 1 ลิตรนะคะ แล้วเราก็นำเอากระเจี๊ยบแห้งที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อที่เราเตรียมไว้สำหรับการต้มค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยใบเตยหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาตั้งทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ นะคะ กลิ่นหอมของกระเจี๊ยบใบเตยลอยขึ้นมาเลยค่ะ เราก็ปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักนำเอา ดอกกระเจี๊ยบแห้งออกมาจาก ในหม้อต้มนะคะ กระเจี๊ยบเนี่ยเป็น สมุนไพรไทยที่มีสรรพคุณ เพราะว่าช่วยในการดับกระหายคลายร้อนนะคะ แก้อาการเจ็บคอค่ะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในกระเจี๊ยบเองเนี่ยมีสารไซโทไซยานินนะคะ เป็นสารสีแดงที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยนะคะ คุณสมบัติของใบเตยเนี่ยก็สามารถช่วยในการบำรุงหัวใจด้วย แล้วเราตามมาด้วยน้ำตาลนะคะ 15 กรัมค่ะ เราใช้ในปริมาณน้อย เพราะว่าเราต้องการให้น้ำสมุนไพรนี้มีรสชาติหวานนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้รับประทานได้ง่ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ กระเจี๊ยบสามารถที่จะดื่มใน เครื่องดื่มอุ่นร้อนได้นะคะ ดีต่อสุขภาพ เราสามารถที่จะดื่มได้วันละ 1-2 แก้วนะคะ กระเจี๊ยบใบเตยค่ะ อีกหนึ่งเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพจากครัวปันสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ